มีปัญหาถูกไหมครับ ตอนเรา publish ข้อมูลส่งได้ไม่มีปัญหา แต่ว่าถ้าจะรับข้อมูลเนี่ย เราต้องเพิ่มคำสั่งอีกคำสั่งหนึ่งลงไปนะครับ เพื่อให้ตัว ESP ของเราเนี่ยต่อกับเซิร์ฟเวอร์ตลอดเวลานะครับ ก็คือ ตอนจบ loop นะครับ ให้เพิ่มคำสั่ง client loop นะ client loop หรือจะเอาไปวางไว้ตรงไหนของ loop ก็ได้ เช่นไปวางไว้พอเข้า loop ปุ๊บ พอเรียกฟังก์ชัน loop ปุ๊บก็ สั่งเลยก็ได้ client loop นะฮะ client loop อันนี้เพิ่มเติมเข้ามานิดหนึ่งนะครับ โอเค เพื่อให้รับค่า จากอะไรนะ MQTT server ได้นะ ลองดูครับ เพิ่มเติมแค่นี้ครับ